สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Sense Tarot นะคะ อาจารย์หนึ่งสยามทาโร่ไพ่ทาโร่แห่งสยามกลับมาพบกับทุกท่านเหมือนดังเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้จะเป็นดวงชะตาชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ คือผู้ที่เกิดอยู่ในช่วงวันที่ 16 มิถุนาถึง 15 กรกฎาคม ชาวธาตุลมทุกท่านนะคะ ดวงวันนี้จะเป็นดวงประจำเดือนเมษายนปี 2565 ดวงชะตาของคุณจะเป็นเช่นไรนะคะ ก่อนอื่นเลยอาจารย์ขอเริ่มต้นสำหรับพลังงานหลักนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะสื่อสารอะไรกับดวงชะตาชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ ขอเริ่มต้นที่ใบที่ 1 เลย พลังงานนะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนใบแรก พลังงานหลักเนี่ยสื่อถึงในเรื่องของการแข่งขัน ความสำเร็จนะคะ หรือการแข่งขันที่ได้รับชัยชนะ จะเกิดขึ้นสำหรับคนที่มีความพร้อม ดังนั้นชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนนี้นะคะ ถ้าคุณจะลงแข่งสนามไหน ไม่ว่าจะเป็นสมัครงาน สอบเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ สอบบรรจุงาน สอบในเรื่องของการสัมภาษณ์งาน หรือสอบชิงทุนต่างๆ หรือลงทุนทำธุรกิจที่มีโอกาสจะมีคู่แข่งเยอะ คุณต้องเตรียมความพร้อมให้ตนเองอย่างเต็มที่นะคะสำหรับใบที่2นะ มาดูต่อใบที่2 คิงถือดาบนะคะ อย่างที่บอกว่าพลังมีความหนักแน่น และมีความมั่นคง มีความมุ่งมั่นนะคะ สายตาคุณโฟกัสถึงความสำเร็จ มีพลัง มีอำนาจ มีความเด็ดขาดในตนเอง ดังนั้นเนี่ย อาจารย์เชื่ออย่างหนึ่งนะ ชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนนี้เอาจริงเอาจัง อัศวินถือไม้เท้าค่ะ อย่างที่บอกว่ามันมีความพร้อมที่จะลุยงาน มีการ action บางสิ่งบางอย่างจะเกิดขึ้นนะคะ จังหวะที่ดีจะเข้ามาในช่วงเดือนเมษา คุณจะมีโอกาสได้ทำในสิ่งที่คุณคิดเอาไว้ หรือโปรเจกต์งานสำคัญสำคัญที่คุณหมายตาต้องใจเอาไว้จะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกว่าอย่าใจเย็นจนเกินไปนะคะ หรืออย่าไว้ใจคู่แข่งคุณจนมากเกินไปคำว่าแข่งเนี่ยอาจารย์หมายถึงการแข่งขันด้วยสติปัญญานะคะ ความรู้ความสามารถไหวพริบปฏิภาณและพลังในตัวคุณนะคะ อาจารย์ขอเปิดต่อสำหรับพื้นดวงนะ ดูในเดือนนี้ชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยพลังงานมาแบบสายบู๊นะคะ มีความเป็นไฟเตอร์สูงมากๆเลยสำหรับในเดือนนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีมิถุนเป็นคำว่าลงมือทำในสิ่งที่คุณคิด action เต็มที่ บางคนดวงชีพจรลงเท้านะ เดินทางบ่อยติดต่อประสานงานนะคะ หรืออาจจะมีเกณฑ์การเดินทางไปพูดคุยเรื่องของการลงทุนไปดูงาน หรืออาจจะเป็นการหาตลาดใหม่ๆสำหรับตนเอง การศึกษาข้อมูลใหม่ๆเข้ามาในช่วงจังหวะนี้ หรือจะเป็นคำว่าลงมือทำด้วยตัวเองแล้วจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะคะ สำหรับใบที่2นะกระดุมพระทรัพย์สินเงินทองเฟื่องฟูนะ มีความสุขความสมบูรณ์ของครอบครัวนะคะ การเงินในครอบครัวอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากนะคะ สำหรับใบที่3นะ เกี่ยวข้องกับคู่หุ้นส่วนคู่ค้า ใครที่จะมี partner ในเดือนนี้บอกเลยว่า partner คุณจะดี คุณจะได้คู่หุ้นส่วนที่ดี คุณจะมีเพื่อนที่เขาเป็นทั้งคู่คิด เป็นคนที่มีความคิดที่ก้าวไกลนะคะ มีวิสัยทัศน์ที่ดี ดังนั้นเนี่ยดวงสนับสนุนหนุนนำกันไปนะคะ ถือว่าคุณมีคู่หุ้นส่วนที่ดีมากนะสำหรับคนที่ทำงานประจำเนี่ย มีเกณฑ์ผู้หลักผู้ใหญ่จะสนับสนุนคุณในเรื่องการงาน ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือใครทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะ ธุรกิจออนไลน์ ธุรกิจการสื่อสารบอกเลยว่าดวงปังสุดๆสำหรับเรือนพันธุกับครอบครัว มีความรู้สึกว่าช่วงนี้จะเป็นอะไรที่เหมือนกับเติมกำลังใจให้กันและกันแบบตลอดเลยค่ะ มีกำลังใจให้กันและกันมีความอบอุ่น มีคำแนะนำ มีเหมือนกับ คำพูดที่จะเสริมกำลังใจให้กันตลอดเวลาดังนั้นเนี่ยคุณมีพลังเต็มที่นะคะ สำหรับลูกน้องบริวารอย่างที่บอกว่าแบ่งงานให้ลูกน้องทำบ้างนะคะ อะไรที่เหมือนกับเราแบ่งสรรปันส่วนการงานรู้จักใช้คนให้เหมาะสม คุณก็จะไม่หนักมากจนเกินไปนะคะ สำหรับเดือนอริคือชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนนี้ คุณต้องมีคำว่าเด็ดขาดนะคะ ลังเลใจหรือ รอคอยจังหวะ หรืออาจจะเป็นในลักษณะของความไม่มั่นใจมันจะมีปัญหาตามมาภายหลัง เดือนนี้เป็นคำว่ามีความเด็ดขาดในการตัดสินใจกล้าคิด กล้าที่จะลงมือทำให้เกิดขึ้นจริงนะคะ แล้วก็สำหรับการเจรจาปัตตนินะคะ ในด้านการเจรจาการลงทุน การติดต่อประสานงานนะ มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะ ประตูโชคประตูชัยเข้ามานะคะ เปิดดวงเพราะกระซับเงินทองนะคะ มีเกณฑ์พูดคุยหรือเจรจาทางด้านการเงินจะประสบความสำเร็จสูงมากๆ ใครที่จะขยับขยายธุรกิจในเดือนนี้ บอกเลยว่าสุดปังนะคะ หุ้นส่วนก็ดีนะคะ คอยสนับสนุนคุณทุกทาง หรือการแบ่งในเรื่องของผลประโยชน์รายได้ก็ค่อนข้างที่จะ โอเคนะคะสำหรับโรคภัยไข้เจ็บ ช่วงนี้จะเป็นช่วงของการฟื้นไข้นะคะสำหรับบางคนในช่วงที่ผ่านมาติดโควิดนะคะ กักตัวหรืออาจจะเป็นในลักษณะของมีปัญหาสุขภาพ เดือนเมษาจะสดชื่นขึ้นนะคะ จะมีความรู้สึกว่าอยากที่จะดูแลตนเองให้แข็งแรงนะคะ หรืออาจจะเป็นช่วงจังหวะของการฟื้นฟูสุขภาพร่างกายของตนเองนะ สำหรับเรือนสุภะนะคะ มีโอกาสเติบโตในเรื่องของหน้าที่การงานธุรกิจการค้าก็มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียงมีคนให้การยอมรับ หรือใครทำธุรกิจกับต่างประเทศก็ดีมากๆ มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จนะ เป็นคู่หุ้นส่วนคู่ค้าที่ดีสนับสนุนกันนะคะ หรือใครทำงานกับบริษัทต่างชาติเนี่ยจะดวงดีนะคะ มีโอกาสเติบโตในเรื่องการงาน สำหรับอาชีพการงานกันบ้างเรือนกัมมะ เป็นคำว่ารู้จักการเอาตัวรอดเป็นยอดดีนะคะ รู้จักการพลิกแพลงสถานการณ์ ปรับเปลี่ยนสถานการณ์ให้เก่งอย่างที่บอกว่าคู่แข่งคุณเยอะ คุณต้องต่อสู้แบบมีชั้นเชิงนะคะ มีไหวพริบปฏิภาณมีลูกล่อลูกชนที่ดีนะ สำหรับเรือนลาภะอย่างที่บอกว่าโชคจะมาแบบคุณไม่ทันตั้งตัว อยู่ดีๆคุณก็มีโชคลาภเข้ามาแบบเฮงๆรวยๆ มาแบบคุณไม่ได้ทันตั้งตัวอะไรอยู่ดีๆส้มหล่น นะคะ มีโชคก้อนใหญ่เข้ามา มีโปรเจกต์ใหญ่เข้ามานะคะ มีโอกาสเงินโอกาสทองเข้ามาในชีวิตนะ เป็นคำว่าความประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็วินาศค่ะ ลูกน้องบริวารในเดือนนี้อย่างที่บอกว่า คุณเองคุณต้องรู้จักการ บริหารจัดการนะคะ ลูกน้องบริวารที่ดีขึ้น หรือชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนนี้ ระวังลูกน้องบริวารจะนำปัญหามาให้ ระวังความเดือดร้อนจากคนที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาของคุณนะคะ สำหรับไพ่ใบสรุป 8 เหรียญ เงินสุดปังออเดอร์มาแบบรัวๆ งานเข้ามาแบบต่อเนื่องนะคะ โดยเฉพาะใครที่ ทำธุรกิจออนไลน์นะคะทำธุรกิจเกี่ยวข้องกับนำเข้าส่งออกต่างประเทศ ฟรีแลนซ์นะคะ งานเข้ามาแบบรัวมาก ถือว่าเป็นช่วงฟื้นฟูทางด้านการเงินนะคะ มาเจาะลึกกันต่อในสถานการณ์การงาน เก่ง นะคะ จะรู้อะไรเนี่ย คุณจะรู้จริงรู้แจ้ง คุณจะศึกษาหาข้อมูลให้ตัวเองมั่นใจ ในการตัดสินใจนี่เป็นข้อดีชาวมิถุน นะคะ หรือหากว่าคุณไม่ได้เป็นอย่างที่อาจารย์พูด อาจารย์เชื่อว่าเดือนนี้คุณจะเป็นนะคะ คุณจะเป็นเช่นนั้น คุณจะเป็นคนที่มีสติมากขึ้น มีการที่จะคิดทบทวนนะคะ วางแผนกลยุทธ์ที่แนบเนียนมากยิ่งขึ้น หรือถ้าคุณไม่รู้สิ่งใด คุณจะพยายามศึกษาหาความรู้ให้มันชัดเจน คุณจะเป็นคนเก่ง มีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับนะคะ ใครนึกถึงงานนี้ ก็จะต้องนึกถึงคุณอะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ ถือว่าดวงดีมากๆ และบางคนเนี่ยจะมีเกณฑ์ถูกส่งไปเรียนต่อ ถูกส่งไป ทำโปรเจกต์สำคัญสำคัญ ด้วยความที่คุณเป็นคนที่มีความสามารถนั่นเอง รู้จักนำประสบการณ์เก่าๆนะคะ มาเป็นครู ที่ช่วยสอนให้เรา ดีขึ้นนะคะ ปรับปรุงแก้ไขทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ใบที่3ค่ะ ระวังในเรื่องข้อมูลเอกสารนะ เดือนนี้ชาวมิถุนเนี่ยจะเจอกับคำว่าเอกสารเยอะ เคลียร์งานเยอะ ติดต่อประสานงานเยอะอะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นให้มีความรอบคอบเอาไว้ก่อน ใครที่เจอปัญหาเคยมีปัญหาในเรื่องของข้อมูล ถูกเอาเปรียบถูกโกงเดือนนี้เนี่ยคุณบอกเลยว่าสัญญาณเตือนของคุณเนี่ยจะดังตลอดเวลาเนี่ยคอยเตือน คอยที่จะฉุกคิดหรือคอยระมัดระวังสิ่งต่างๆนะคะทำงานแบบรอบคอบมากยิ่งขึ้นเป็นคำว่าการงานมีความมั่นคงค่ะถือว่าดี เดือนนี้นะสติปัญญาจะนำพา โอกาสและความสำเร็จมาให้นะคะ สำหรับการเงินกันบ้างการเงินมีเกณฑ์มีโบนัสพิเศษเงินพิเศษ โครงการใหม่ๆเข้ามา หรืออาจจะเป็นคำว่า ของขวัญ นะคะรางวัลสำหรับครอบครัวหรืออาจจะเป็นในลักษณะของของขวัญสำหรับครอบครัวเช่นการสร้างบ้านใหม่การซื้อรถใหม่นะคะหรือการโยกย้ายที่อยู่ใหม่แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ การเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี อย่างไรก็ตามเนี่ยชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ยเป็นคนที่มีความรอบคอบเป็นนักวางแผนทางด้านการเงินดังนั้นเนี่ยเดือนนี้เงินคุณไม่บิ่นนะคุณเก็บทุกเม็ดนะคะวางแผนได้ดีแบบสุดๆสถานการณ์การเงินไปได้เรื่อยๆอยู่ในเกณฑ์ที่คุณพึงพอใจ สบายอกสบายใจมากขึ้นนะคะอย่างที่บอกว่า บุญกุศลเนี่ยหนุนนำ จะทำการค้าก็จะมีลูกค้าเข้ามาเยอะติดต่อประสานงานก็จะราบรื่นทำการสิ่งใดก็จะเป็นเงินเป็นทองนะถือว่าโอกาสทางด้านการเงิน มาแบบดีสุดๆนะคะ อย่างไรก็ตามนะประตูเงินประตูโชคเปิดมากขึ้นเนี่ยอย่าเหลิงนะคะเวลามีคุณต้องรู้จักเก็บรู้จักวางแผนทางด้านการเงินอย่าใช้จ่ายอะไรที่มันเกินตัวนะคะ สำหรับการเรียนการศึกษากันบ้าง ใบที่หนึ่งคืองานมันค่อนข้างเยอะค่ะช่วงนี้การบ้านเยอะ งานที่ต้องส่งครูอาจารย์ก็ค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเนี่ยเคลียร์ไปทีละอย่าง นะคะซึ่งอาจารย์มองว่าต้นทุนบุญกุศลของความฉลาดคุณมีมาอยู่แล้ว นะคะขึ้นอยู่กับว่าคุณจะทำหรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะดังนั้นเนี่ยเคลียร์ไปนะคะอย่าปล่อยให้ดินพอกหางหมูนะ ใบที่สองคือแหมเป็นลูกรักนะคะเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นครูอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ support คุณเต็มที่ เดือนนี้ถ้าใครที่จะสอบเรียนต่อสอบเรียนต่อต่างประเทศนะคะสอบชิงทุนเนี่ยมีเกณฑ์มีดวงผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะคะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีถ้าที่ผ่านมาเนี่ยคุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากดีขึ้นเนี่ย คุณอยากจะเก่งขึ้นคุณอยากที่จะประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องสอบนะคะไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จในเรื่องของเส้นทางชีวิตเนี่ย อาจารย์มองว่าเดือนนี้เป็นจุดพลิกผันนะ ชาวมิถุนจะฮึดจะสู้ จะเหมือนกับพร้อมลงสนามอ่ะ อ่านหนังสือทบทวน นะคะจัดตารางเรียนแบบ แน่นมากนะคะดังนั้นเนี่ยความสำเร็จจะมีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนและที่สำคัญนะชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนนี้เป็นอะไรที่เหมือนกับพลังคุณมาเยอะคุณจะพร้อมที่จะลุยกับทุกโอกาสที่เข้ามา บางคนบอกว่าช่วงนี้ขยันนะสอบไม่ว่าจะเป็นสอบทั้งด้านภาษาสอบทั้งด้านของการ สอบชิงทุน หรือสอบในเรื่องของการเรียนต่อ ทุ่มเทเต็มที่อะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะ โชคลาภวาสนาดีค่ะ คุณจะมีเกณฑ์สำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายเอาไว้ถือว่าดีมีโชคนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคนโสดกันบ้างนะคะ ช่วงนี้สถานการณ์ความรักมันดูลุ่มๆดอนๆค่ะ เดี๋ยวก็รู้สึกแฮปปี้ เดี๋ยวก็มีความรู้สึกว่ามันเดินหน้าต่อไม่ได้ มีความดีใจปนเสียใจนะคะ เช้าดีใจบ่ายมาเสียใจอะไรแบบนี้เกิดขึ้น เอาแน่เอานอนไม่ได้เพราะอะไร มีคู่แข่งเยอะ คุณกำลังชอบคนที่เขาโปรไฟล์ดีมาก popular มาก นะคะ คุณก็ชอบเขาสุดๆเลย สนามนี้ค่อนข้างดุเดือด จะยังไงต่อไป นะคะ อาจารย์มองว่าคุณน่าจะเกิดปัญหาแน่นอน ถ้าคุณดันทุรังต่อไป นะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่ต้องเป็นฝ่ายที่ต้อง ดึงตัวเองออกมานะคะ ดึงตัวเองออกมา มีความรู้สึกว่าคุณพยายามแล้ว แต่คุณเข้าไม่ถึงเขา เหมือนกับเขามีตัวเลือกเยอะนั่นแหละ เขาไม่เปิดใจให้กับเรา นั่นคือคำตอบที่ เขาให้มานะคะ อาจารย์ขอเปิดคำแนะนำเพิ่มเติมนิดนึง ในสถานการณ์ความรักของคนที่โสดนะคะ ความรักอย่างที่บอกว่ามันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ ชีวิตของเราอ่ะ มันเป็นจุดของการที่คุณพยายามอยากที่จะเลือกสิ่งดีๆที่คุณชอบที่สุด แต่บางอย่างถ้ามันไม่ใช่นะคะ มันก็มีเหตุออกไปจากชีวิตนะ สนามนี้บอกเลยว่าคุณเต็มที่นะคะ พยายามทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างแต่กลัวเหลือเกินนะคะ กลัวเหลือเกินว่าสนามนี้มันจะทำให้เกิดความเสียใจ หรือผิดหวัง หรือคุณอาจจะไม่ใช่คนที่เขาเลือก หรือเขาอาจจะศีลไม่เสมอคุณอะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ อย่างที่บอกว่า กลับมาดูแลรักตัวเองให้มาก นะคะ คุณน่ะทุ่มเทเขาทุกสิ่งทุกอย่าง แต่สุดท้ายคุณจะไม่ได้อะไรกลับคืนมานอกจากความเสียใจนะ คนโสดระวังความสัมพันธ์นะคะ ระวังความสัมพันธ์ เพราะมันเป็นความหลงมากกว่าความรักนะคะ คุณมีความรู้สึกว่าเหมือน ช่วงก่อนหน้านี้คุณขาดเขาไม่ได้ คุณอยากที่จะมีเขาอยู่เคียงข้าง เขาเติมพลังเติม energy บางสิ่งบางอย่างให้กับคุณ แล้วคุณพยายามถอนตัวเองออกมาจากความรู้สึกนี้นะคะ สุดท้ายแล้วอย่างที่บอกว่า คุณก็ได้เรียนรู้แหละนะคะ ทุกความสัมพันธ์นะ มันสอนให้เราเรียนรู้ไม่ว่าจะสมหวังไม่ว่าจะผิดหวังนะคะ ถ้าสมหวังก็ถือว่าดี ถ้าผิดหวังก็ขอให้มันเป็นครูนะคะ ขอให้เป็นคำสอนหรือขอให้เป็นประสบการณ์ชีวิตนะ คนไม่ใช่ก็อาจจะไม่ใช่ คนที่ทำให้เรามีความสุขในชีวิตนะคะ คนที่ดีรอคอยคุณอยู่อย่างแน่นอนจันเชื่ออย่างนั้น คนที่มีคู่กันบ้าง ช่วงนี้ เหนื่อยเหนื่อยทั้งคู่ นะคะ เพราะอะไร งานเยอะค่ะ งานเยอะ ไม่ได้มีปัญหาอย่างอื่นนะคะ งานเยอะอยากเก็บเงินอยากสร้างความมั่นคงในความรักของคนทั้งคู่ ช่วงนี้อาจจะเหมือนกับไม่ค่อยมีเวลาให้กัน หรืออาจจะเป็นในลักษณะของการที่ว่าคุยกันน้อย นะคะเหนื่อยกลับมาก็เหนื่อยแล้วไม่ค่อยอยากจะคุยกัน นะคะหรือไม่ค่อยมีเวลาให้กันอย่างที่อาจารย์บอก อาจารย์เปิดคำแนะนำเพิ่มเติมนิดนึงนะ ยังไงก็ตามคุณกับเขาเนี่ยความสัมพันธ์มันไม่ได้เปลี่ยนหรอกนะคะรักอย่างไรก็เป็นอย่างนั้น นะคะหรือถ้าคุณมีความรู้สึกว่ามันห่างเหินคุณก็กระชับรักเข้ามา ให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นหาโอกาสได้เจอกันหาโอกาสได้ดูแลซึ่งกันและกันนะคะอย่างไรก็ตามเนี่ยอาจารย์เชื่ออย่างหนึ่งว่า คุณเนี่ยอยู่ในความที่ไม่กังวลในเรื่องนั้นหรอกเพราะช่วงนี้คุณจะกำลังเหมือนโฟกัสในเรื่องของ ความสำเร็จความมั่นคง นะคะฐานะหรือการลงทุนอะไรร่วมกันกำลังกังวลในเรื่องของ โอกาส ความก้าวหน้าในเรื่องของความรักเช่นแต่งงานมั่นหมาย หรืออาจจะเป็นความเติบโตนะคะร่วมกันในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นะ บางคู่ชาวมิถุนเนี่ยอาจจะลงทุนทำธุรกิจร่วมกันนะช่วงนี้ แต่ สิ่งที่มันเป็นปัญหาเนี่ยเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปสุดท้ายแล้วคุณจะมีเวลาให้กันเหมือนเดิมนะคะ ถ้ารักกันดีอ่ะทุกอย่างไม่ได้มีปัญหาหรอกถ้ามีปัญหาเนี่ยจะอยู่ที่ว่า คุณ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้เขาเท่านั้นเองนะคะ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วกันบ้างนะคะ เงินเข้ามาในครอบครัวเยอะมากการเงินดีขึ้นมากๆนะถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะคะช่วงนี้บางคนเนี่ยจะคิดมาก ในเรื่องของการแก้ไขปัญหา หรือการเหมือนกับพัฒนา ฐานะครอบครัว หรืออาจจะเป็นความก้าวหน้าของลูกนะคะ แต่เชื่อไหมชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ย ถ้าคุณมีปัญหาจะมีคนให้ความช่วยเหลือคุณทันที มีผู้หลักผู้ใหญ่ มีเพื่อนเก่า มีคนที่เคยรู้จักเก่าๆหยิบยื่นโอกาสอะไรมาให้คอย support คอยสนับสนุนนะคะอย่างที่บอกว่าบุญกุศลหนุนนำนะ คุณเจอปัญหาหรือคุณเจออุปสรรคก็จะมีเหมือนบุญหนุนน่ะทำให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆและเป็นคำว่าได้โอกาสดีเข้ามาในชีวิตเสมอนะคะ สำหรับคำแนะนำด้านความสัมพันธ์กันบ้างอย่างที่บอกฮันนีมูนค่ะหาโอกาสที่มีเวลาร่วมกัน ท่องเที่ยวร่วมกันหรือใช้ชีวิตในครอบครัวร่วมกันนี่แหละ เวลามันน้อยนะเวลาชีวิตคนน่ะมันสั้น เจอคนที่ใช่เจออะไรที่เป็นรักแท้ ต้องรักษาความสัมพันธ์มีความสุขให้ดีนะคะ เติม passion ให้กันและกันค่ะ อย่าให้แผ่วนะในเรื่องความรักนะคะ ช่วงนี้ถ้าใครมีความรู้สึกว่า เหมือนกับ ไม่ค่อยได้เติมความหวานนะพยายามทำอะไรที่มันเหมือนกับเรารักกันใหม่ๆอ่ะ เหมือนกับเราเติมเต็มเคยจีบกันยังไงเคยส่งข้อความอะไรไปหากันเนี่ยลองทำดูลองหันมาแบบเหมือนทำเหมือนกับเราเจอกันวันแรกอะนะคะทำให้ความรักมันดูมีชีวิตชีวาเหมือนกับเรารักกันใหม่ๆนะคะดังนั้นเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของบรรยากาศความรักได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ อาจารย์ขอให้คำแนะนำเพิ่มเติมด้วยไพ่ออราเคิลนะคะ มีคำแนะนำใดบ้างในเดือนนี้ เริ่มเลยค่ะใบที่1นะคะ อย่างที่บอกว่าความมีชั้นเชิง ในการเจรจาในการลงสนามอย่างที่บอกคุณมีคู่แข่ง เขาเองก็เก่ง บางทีเขาอาจจะมีคุณวุฒิวัยวุฒิมากกว่า มีประสบการณ์มากกว่าคุณเองคุณต้องเตรียมตัวให้พร้อมกับทุกสนามที่คุณจะเข้าแข่งนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยอุปถัมภ์ค้ำชูให้ความช่วยเหลือชี้แนะแนวทางที่ดี เรียกสตินะคะดึงเอาประสบการณ์ที่คุณเคยผ่านมามาชี้แนะแนวทางในการพัฒนาตนเองหรือบางคนอาจจะแนะนำในเรื่องทางเลือกของชีวิตไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือในเรื่องการศึกษาหรือในเรื่องของการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไปหรือคุณอาจจะต้องเป็นคนที่ให้คำแนะนำ กับลูกหลานกับลูกน้องบริวารนะคะในการตัดสินใจในครั้งนี้นะ สำหรับใบสุดท้ายค่ะใบสุดท้ายทำอะไรก็ตามให้ทำตามขั้นตามตอน ลัดขั้นตอนไม่ได้แล้วก็ระมัดระวัง นะคะทุกย่างก้าวมีคนเขาคอยสังเกตสังกาคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ ดังนั้นจะทำการสิ่งใดเนี่ยตรวจตราให้ดีซะก่อนโดยเฉพาะในเรื่องของข้อมูล โดยเฉพาะในเรื่องของเอกสารนะคะอาจารย์ขอสรุปด้วยไพ่เทพยากรณ์นะ ท่านจะสรุปดวงชะตาชีวิตชาวลัคนาราศี มิถุนอย่างไรบ้าง ใบที่1เลยค่ะสติปัญญา power นะคะ องค์พ่อพระศิวะปางสมาธินะคะ ทำสมาธินิดนึง เจอปัญหายากอย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไข้ตั้งสตินิดนึงคิดพิจารณาให้ถี่ถ้วน แล้วคุณจะเจอทางออกที่ดี หรือเดือนนี้ชาวลัคนาราศีมิถุน หาโอกาสสวดมนต์ไหว้พระนะคะพระคาถามหาจักรพรรดิพระคาถาบูชาพระศรีวลี พระคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณนะ ส่งเสริมในเรื่องการเงินการทองเป็นการสะเดาะเคราะห์ต่อเสริมชะตาด้วยนะคะ ใบที่2ค่ะฟอร์จูนขอพรพระแม่ลักษมีประทานพรโชคลาภและความสำเร็จมาให้นะคะ สำหรับใครที่เคยไปแล้วนะอย่างเช่นขอพรพระแม่ลักษมีที่ตึกเกสรนะคะบางคนก็จะบอกว่าท่านเด่นในเรื่องความรักอย่างเดียวไหมไม่ใช่นะคะในเรื่องโชคลาภวาสนา ในเรื่องความมั่นคงของชีวิตก็ด้วยดังนั้นถ้ามีโอกาส ขอพรท่านนะคะแล้วคุณจะประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภเข้ามาอย่างที่บอกว่าประตูโชคลาภเข้ามาบางคนเนี่ยได้โชคแบบส้มหล่นโชคแบบฟลุกๆนะคะเป็นเศรษฐีใหม่โดยเร็ววันในงวดนี้เดือนนี้นะคะถือว่าดวงปังสุดๆระวังในเรื่องอารมณ์ด้วยนะคะอย่าหุนหันพลันแล่นอย่าโมโห อารมณ์แปรปรวนง่ายตั้งสติดีๆนะคะ และที่สำคัญอย่างที่บอกว่า ความกังวลใจความไม่มั่นใจเนี่ย มันจะถูกขจัดปัดเป่าออกไปด้วยการศึกษาหาความรู้ ให้เรารู้สึกมั่นใจมากยิ่งขึ้น ไม่รู้อะไร ศึกษาเพิ่มเติม ปรึกษาคนที่เขารู้กว่าชำนาญกว่า แล้วคุณจะมั่นใจในเรื่องการตัดสินใจที่ดีขึ้น แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของหนึ่งการไม่ค่อยมีเวลาพักผ่อน อาจารย์เห็นชาวลัคนาราศีมิถุนเนี่ย นอนน้อยนะคะ นอนน้อยเหลือเกิน ทำงานยุ่ง ถ้าได้ทำงานแล้วยาวไปทั้งคืนนะคะ นอนน้อยพักผ่อนน้อย ระวังจะมีความเพลียเกิดขึ้นอย่างที่บอกว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่คุณต้องหันมาดูแลสุขภาพด้วยนะ การทำงานของคุณเนี่ย ถ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็จะมีพลังนะคะ ที่จะไปสู้ต่อ ที่จะ ดำเนินชีวิตต่ออย่างมีความสุขนะคะ ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะ การทำบุญในเดือนนี้นะคะอาจารย์แนะนำการทำบุญเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการสะเดาะเคราะห์ต่อเสริมชะตาชีวิตนะคะ อย่างเช่นการถวายสังฆทานและอุทิศบุญส่วนกุศลให้กับเทวดาที่ปกปักรักษาตนเองนะคะ ให้กับเจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆนะคะ อานิสงส์ผลบุญนี้จะยิ่งหนุนนำทำให้ดวงชะตาของคุณดีขึ้น แล้วก็การบริจาคทานนะคะ ให้ตามกำลังศรัทธาไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิเกี่ยวข้องกับความเป็นความตาย มูลนิธิความเจ็บไข้ได้ป่วย หรือเป็นโยมอุปถากพระสงฆ์ หรือถ้ามีเหตุมีปัจจัยที่ดีนะคะ การทำบุญเกี่ยวข้องกับทำหนังสือพระแผ่นพับธรรมะแบบเนี้ย อานิสงส์จะดีมากๆนะคะ จะช่วยทำให้คุณเนี่ยมีอำนาจมีบารมี ไปที่ไหนก็จะมีคนยำเกรงนะคะ มีชื่อเสียงกิตติยศเป็นที่น่าพอใจนะคะ อาจารย์ก็ดูดวงเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับดวงชะตา ชาวลัคนาราศีมิถุนนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะ สำหรับท่านใดที่มาใหม่ อย่าลืมกดกระดิ่งกลิ้งๆนะคะ เราจะได้ไม่พลาดการติดต่อสื่อสารระหว่างกัน และท่านใดที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนบุคคลก็สามารถติดต่อแอดไลน์กันมาได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานความรัก หรือเรื่องที่คุณเผชิญอยู่ก็สามารถปรึกษากันมาได้ อาจารย์จะดูให้ตั้งแต่พื้นดวงชะตานะคะ ดวงประจำเดือนจะเป็นเช่นไร ดวงครึ่งปีนี้จะเป็นเช่นไรรู้ก่อนวางแผนก่อนนะคะ พุทธังสำเร็จธัมมังสำเร็จสังฆังสำเร็จสำเร็จด้วยนะโมพุทธายะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ